ถ้าหากว่าเลือก คชสิงห์ จะมี แต่สิ่งสุขสันต์ จะนำไปสู่
ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูก
ประตูสวรรค์ จะพบ แต่วันร่วมหอ ถ้าหากว่าเลือกพ่อรัก
ไม่ต้องห่วงพ่อ
ต้องถูกผลัก ลงนรก น้ำตา สีใส ไหล ตกภายในหัวอก ลูกน้อง ชุรีเป็นลูก ในใจ ลูกมิใช่พาย แต่ก็
ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูกนะ เรื่องคนจะสิงเขาเถิด
พระจึงดำรัส ตรัสถาม โอแม่ เมียงามชุลี เจ้าจะเลือกพ่อ หรือจะเลือกพี่ ช่วยตอบทั้งนี้เถิดหนอ เจ้าอยากมีสุข ลดน้ำสั่ง หรืออยากจะหลัง น้ำศพ ทางนี้ก็รัก
ไม่ต้องห่วง
ทางโน้นเคารพ วอนเจ้า อย่าพบเลือกพ่อ อยากอยู่เรือนหอที่งามละหง หรืออยากอยู่โลงผีตาย จงตอบมาจาก
วอนช่วยไม่ได้
หัวใจ
รู้แต่พูดไม่ได้
จะเลือกข้างไหนกันหนอ ถ้าหากเลือกพ่อ ดวงเจ้าจะตก ประตู นรก เปิดรอ
ท่านที่ชมที่ฟัง คงรู้ เบื้องหลัง ทั้งหลาย ว่าเด็ก ทั้งสองลูกใคร ผมจะบรรยาย ย่อๆนี่พระธิดา ดวงไม่ดี จากโกสัมพี พัดพา
ไม่จริงนะพ่อ
ลูกเกิดมา เหมือนกาฝาก ต้องพัดพาก ผู้พ่อ
ไม่จริง
ถ้าพูดถึงหลัก
ไม่ใช่
ความจริง ไอ้คชสิงห์ ไม่ใช่ใคร
บอกไปเลย
มันนี่หรือ คือลูกชาย
เออ
จากเลือดในกายเกิดก่อ
มึงหยุดเลย
ไม่จริง
เขาอุปโลก ยกตน ให้มันเป็นคน เย่อหยิ่ง
ไม่จริงใช่ไหมพ่อ
ตั้งชื่อเสียสด ว่าคชสิงห์ โตมามันก็ยิงบ้าโย เดี๋ยวมือบางเท้าบาง
ไม่จริง
เตะตบกูกระตังหัวคำโถลูกอะไร ใจดำมันคอยแต่ทำให้ท้อ อุตส่าห์ดูแล มันตั้งแต่เล็กๆกลับกลายเป็นเด็ก ดื้อด้าน มองแล้วไม่ผิดพวกอันธพาล ที่ชอบลางผ่านผู้พอ กูนึกว่าเป็นแมวหางกวัก ที่แท้ สุนัข หางงอง
หยุดเปรียบเปรยกูเดี๋ยวนี้ ไอ้วีรเศษ
ชุลีพร ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูก
มันไม่ใช่พ่อของเจ้า มันไม่ใช่พ่อของเจ้าจริงๆใช่ไหม
จะตายชั่ว หนึ่งที จะตายดี คนเดียว หัวใจลูกเพชรเด็ดเดียว ขอเรียกคำเดียวว่าพ่อ จะตกนรก หรือลงหลุม ชุรี ก็ภู ใจพ่อ
อย่าเลือกมันชุลีพร
คนจะสิง
ชุลีพร
วีรเสนเจ้าศึก คือพ่อของเจ้าชุลีพร ฉันขอเลือกพ่อ
ชุลีพร
ความจริงก็คือความจริงวันยังข้าม ขนาดเขาไม่ใช่ลูกแท้เขายังเรียกว่าพ่อ นู่นเป็นใคร เป็นลูกไม่เรียกพ่อ กับเดี๋ยวตบบ้างเตะบ้าง นี่แหละเขาเรียกว่าไอ้ลูกเนรคุณ
พ่อจ๋า
ชุลีพร
ทำไมพ่อต้องโกหกชุลีพรด้วย
เขาพูดอะไรออกไป
ชุลีพรเป็นลูกของพ่อ ชุลีพรไม่ใช่ลูกเจ้า
พ่อดีใจนะลูก
ยืนเป็นน้ำตาหมาตกเลยเจ้ากู
ถึงเจ้าจะไม่ใช่ลูกของพ่อ ลูกในไส้ของพ่อมันยังไม่เคยเรียกพ่อสักคำ
พ่อไม่อยากให้ชุลีพรตายใช่ไหม
ชุลีพร
เจ้าฟังพี่ให้ดีนะ ฟังพ่อให้ดี เจ้าคือพระธิดา ของพระองค์ท่าน
ไม่จริงอ่ะ
ศรีวิชัย
ชุลีพรเป็นลูกของพ่อ
พ่อเอาเจ้ามาเลี้ยงเอาไว้ เจ้าไม่ใช่ลูกของพ่อไป
ชุลีพร เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหม ไอ้วีรเสนมันบอกว่าเจ้าไม่ใช่ลูกมัน
ไม่ใช่ไงก็
จะไม่ใช่ลูกมัน
ไม่ใช่ไง
เราจะได้อยู่ด้วยกันจะได้แต่งงานกันชุลีพร ขอบใจมึงมากไอ้วีรเสน
เจ้าไม่ใช่ลูกของข้า
ที่ให้ความกระจ่างกับชุลีพร แต่กูอยากสงสัยอีกสักนิด ให้มึงไขข้อข้องใจให้กับกูโคจสิงห์ ว่าในเมื่อชุลีพร ไม่ใช่ลูกมึง แล้วใครว่าลูกมึง
ก็มึงมันลูกกู
บอกไปเลย
อย่าทำพ่อฉัน
โบราณเขาว่าลูกตบพ่อตายไปมือจะเท่ากัน
มึงหยุดเลย
พ่อจ๋า พ่อจ๋าเจ็บไหม พ่อจ๋าเจ็บอย่าทำพ่อฉันได้ยินไหม
ไอ้เวียเซน มึงไม่ไอ้ขี้ขลาด
โอ้
ในยามที่มึงใกล้จะตาย มึงกลับจะกุเรื่องหลอกกู ว่ามึงเป็นพ่อของกู เพื่อจะให้กูไว้ชีวิตกับมึง นิทานเรื่องนี้ มันหลอกได้เพียงแค่เด็กๆเท่านั้น กูให้มึงตอบกูใหม่ ถ้าชุลีพรไม่ใช่ลูกมึง แล้วใครว่าลูกมึง
พ่อจ๋า
ก็มึงมันลูกกู มึงมันลูกกู
ด่าพ่อตายไปปากจะเท่ารู
มึงมันลูกกู
อย่าทำพ่อฉันได้ยินไหม คนใจร้าย พ่อจ๋า จุลีพรเป็นลูกของพ่อ จุลีพรไม่ใช่ลูกฉัน
เอาละ
พ่อโกหกทำไม
ในเมื่อวันนี้กูคชสิงห์ ไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไป คนอย่างกูวาจาประกาศสิทธิ์ เป็นกษัตริย์ที่พูดแล้วจะต้องทำ กูไม่ใช่กษัตริย์ที่ตัดเช้าและเย็นแก้ คงไม่มีประชาชนคนไหนเห็นหัว ชุลีพร ทำไมเธอต้องมีทิฐิมานะให้มากนะ เพียงแต่เธอบอกว่าเธอรักฉันและเลือกฉัน และบอกว่ามันไม่ใช่พ่อ เธอก็จะมีความสุขกับ แต่เธอก็ไม่เลือกฉัน อะไร ไอ้วอน
พุทธเจ้าข้า
จับไอ้ท่าเฉลยเวียมัดไว้
อย่านะ
ขอโทษด้วยนะท่านราชครู
ฉันนะอย่านะพี่บอลพี่บอลอย่าทำพ่อฉันนะ พ่อฉันเจ็บ
มัดมันไว้กับเสา
ปล่อยพ่อฉันนะ ถ้าอยากจะทำ ฆ่าฉันแน่ปล่อยพ่อฉันเดี๋ยวนี้ พ่อจ๋า
ไอ้โคชสิงห์ มึงจำไว้ให้ดีนะ
มัดแล้วพุทธเจ้าข้า
ถ้ากูตายด้วยน้ำมือของมึง มึงจะเสียใจตลอดชีวิต มึงจำไว้
ดูไอ้ลูกอัปปีมันตบพ่อสิ
มึงด่าใครอ่ะ
ไม่ได้ด่าไอ้เนี่ยไอ้อ้วนมึงอย่าตบพ่อตบแม่รู้ไหม มันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยคนที่ทำพ่อแม่เนี่ย ดีนะมีมึงนั่งอยู่แม่กูตายไปแล้ว
ไอ้วอน
รับด้วยกล้าพุทธเจ้าค่ะ
เจ็บไหมจ๊ะ
จับชุลีพรมา
ชุลีพร องค์หญิง
อย่าจับฉันนะฉันจะอยู่กับพ่อฉัน
ไอ้วาน ไอ้วานมึงปล่อยลูกกูนะ
จับแล้วพระเจ้าค่ะ
ขึ้นไปบนเชิงเทิน
ไอ้วาน ไอ้วานมึงปล่อยลูกกู
มันเป็นคำสั่ง
ไอ้วานไอ้เจ้าแม่ปล่อยลูกกู ปล่อยลูกกู
เออกูปล่อยก็ได้อะ
กูปล่อยแล้ว
ขึ้นไปเถอะ ดูเห็นไหมกูแค่จับชุลีพรครั้งเดียวแม่กูมีแม่7 คนเลย
ปล่อยลูกกูเลยวานปล่อยลูกกู
จับแล้วพระองค์
เอาห่วงเชือกผูกไปในคอของเธอ
พ่อจ๋า
คุณสิงห์ ข้าขอร้องและข้าไหว้ละ ปล่อยชุลีพรไปเถอะ ตัดหัวข้าคนเดียวพอ
มึงไม่ต้องกลัวไอ้วีรเสน มึงได้ตายสมใจแน่
ไอ้วอน
ครับ
ชุลีพร เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่พี่รัก และเธอจะเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายในใจของพี่
สิงห์
ตั้งแต่วันนี้ จะไม่มีผู้หญิงที่ชื่อว่าชุลีพรอยู่ในเมืองของกู ทหาร
ผู้เจ้าข้า
ดึงเชือก
เดิน
อย่า
เดิน เดิน
พันพันเชือก
เดิน เดิน
พันเชือกพันเชือก พันเชือกชุลีพร
เอาดูไอ้หน้าแมวเขาจะเอาไงเขาขู่เนี่ย
ชุลีพรเจ็บหรือเปล่า
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวพ่อนเดี๋ยวดึงเดี๋ยวพ่อน
มึงไม่เห็นเหรอว่าชุลีพรหายใจไม่ออกอะ
ก็เดี๋ยวพ่อบอกให้ดึงอ่ะ
ชุลีพร ชุลีพร เจ้าเจ็บใช่ไหม จะบอกสิชุลีพร จะบอกว่าเจ้ารักพี่ เจ้าอยากจะแต่งงานกับพี่ ไอ้วีรเสนไม่ใช่พ่อของเจ้า พี่จะตัดหัวมันแล้วเราจะแต่งงานกับชุลีพร
โคชสิงห์
ชุลีพรไม่ต้องห่วงพ่อลูก
ผู้หญิงเกิดมาในโลก ใครๆเขาก็อยากแต่งงานมีหน้ามีตาให้กับพ่อและแม่ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่าน
อย่าดิ้นเลยสิครูไม่หลุดหรอก
แต่ถ้าหากการแต่งงานของฉันจุลีพร มันจะทำให้พ่อคุณศึกวีระเสนของฉันต้องตาย ฉันไม่ขอแต่งงานดีกว่าฆ่าฉันเลยฉันขอเลิกพ่อฉัน
ไม่ อย่าทำอย่างนั้นชุลีพร
พ่อจ๋า
ไม่ต้องห่วงพ่อ
ฆ่าฉันเต้
ดูอีกแล้ว
โอเดสิงห์
ฉันเต้
รักกันเข้าไป
รักกันเข้าไป ก็กระหม่อมทำถูกไหมพระเจ้าค่ะ
ทำไมไม่มีใครรักกู
ก็ทำตัวเหี้ยอย่างนี้ใครก็จะรัก ทำตัวอย่างเงี้ยใครก็จะไปรัก
ไอ้วอน
พระเจ้าค่ะ
มึงอย่าวอนให้มาก
ข้ามึงไม่ได้หวาน เห็นพระองค์กำลังมีความเครียด
ชุลีพร เหตุการณ์มาถึงขนาดนี้เธอยังไม่เลือกฉัน เพราะฉะนั้นฉันก็จะไม่เลือกเธอ
อย่า
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
อย่า
หนึ่งเชือก
อย่า
เชื่อ
จุลีพร
เดินเดินเดิน
จุลีพร
ทหาร
เดิน
กัน
เดิน
เชือกยัง
เดิน เดินเดิน
บอกยัง
ย้อนย้อนย้อน
จุลีพรไอ้เหี้ยแล้วเราไปกูเลยไปกู ไปกู
ไอ้นั่นก็ห้าวจังรู้ว่าออกไม่ได้ห้าวจัง
ชุลีพร ชุลีพรเจ็บใช่ไหม พี่ขอโทษ ชุลี
อยู่กันแหละ ขนาดอยู่ในจะขี่กูถึงเลยคิดดู ลิเกเฮียอะไรตีนยาวชิบหาย
เจ้าเปลี่ยนใจได้ไหมชุลีพร
แม่
ถ้าเปลี่ยนใจ กลับมาอยู่ข้างพี่ ไม่เลือกไอ้วีรเสน เราจะแต่งงานกันชุลีพร
คชสิงห์ ถึงใครเขาจะมองเธอว่าเธอเป็นคนโหดร้าย แต่ฉันเกิดมาไม่เคยมีคนรัก เธอคนแรกที่อยู่ในหัวใจของฉันชุลีพร ฉันรักเธอนะคชสิงห์ แต่ถ้าฉันจะเลือกเธอ แล้วพ่อขุนศึกของฉันต้องตายจาก ฉันขอตายตามพ่อขุนศึกวีระเสน เอาไว้ชาติหน้า ขอให้เราเกิดมาเป็นคู่รักกันทุกชาติ